ผมอยากถามพี่อย่างเดียวว่า หนึ่งหนึ่งสองแก้แล้วประชาชนตาดำๆอย่างพวกผมเนี่ยได้อะไร แล้วมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมอยู่นี่ไม่ยักไม่ยั่งยืนพออีกครับ แปดเก้าร้อยปีเนี่ยสมัยสุโขทัยเพราะผมรักสถาบันผมรักสถาบันสถาบันช่วยผมผมไม่เห็นพวกพี่มาช่วยอะไรผมเลยสถาบันลงมาช่วยอย่างเดียว
ในการชุมนุมครั้งใหญ่หลายๆครั้งทั้งในอุดรและกรุงเทพจนได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจไม่มีการเข้ามาดูแลในวันที่เราหมดประโยชน์เนี่ยรวมไทยสร้างชาติเพื่อสนับสนุนให้ลุงตู่ได้ทำงานต่อไป
วีรกรรมของผู้ชายคนนี้นะคะหน้าแหลมๆผมตั้งๆเนี่ยแหละค่ะจากการ์ตูนเผาหัวนะคะดูไล่เลียงมานี่อาจจะไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมีตั้งแต่การย้อนความทรงจำไปหน่อยช่วยด้วยพายเรือกลับไม่ไหวที่ตอนนั้นกระพายเรือกลางทะเลนะคะ
พายเรือข้ามอ่าว
ใช่ก็ไม่สำเร็จต่อมาค่ะโอ้ยเกงในปาดไข่ อันนี้เหตุการณ์ไหนอะวิ่งเหรอคะ
วิ่งวิ่งวิ่งเทรล
วิ่งใช่ไหมแล้วก็มีก๊อปภาพศิลปินมาประมูลเอ
อื
อแล้วก็มียิงซิลิโคนซ่อมฝ้านะคะ
ม เออเออเออ
นี่แล้วก็มีร้องเพลงผิดคีย์อันนี้เราจะเห็นบ่อยๆค่ะแล้วก็มีลืมโอนหุ้นจนโดนตัดสิทธิ์แล้วก็ยุบพรรคนะคะต่อมาเข้าบ้านไม่ได้เอาขวานฟันประตูนี่บางเรื่องไม่เป็นข่าวนะ
ยุบพรรคเนี่ยโม้อวดฝรั่งว่าเป็นเจ้าหนี้นะให้พรรคกู้เงิน
เออ ค่ะพูดเองด้วยนะคะแล้วก็มีเสื่อให้นั่งแต่นั่งพื้นดินซะงั้นนะตอนสร้างภาพนะคะแล้วก็มีล่าสุดเลยขึ้นรถนะช่วยหาเสียงค่ะอย่าลืมเลือกเราพรรคเพื่อไทยพูดผิดค่ะแล้วก็สุดท้ายนะจากประเด็นกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าเก่งพูดคนเดียวเถียงสู้วินไม่ได้ก็ไปบอกว่าเขาน้ำเต็มแก้วค่ะ
เออหนึ่งเดียวคนนี้นะ ก็ตอนนั้นไงตอนที่ถูกตรวจสอบเรื่อง เอ่อโอนหุ้นนะ
ค่ะ
นะที่นักข่าวถามไง
อือหือ
เออวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนนะเพราะว่ามันมีภาพอยู่อีกที่หนึ่งไง
ใช่
คุณถามผิดแหละคุณถามผิดบอกนักข่าวถามผิด แล้วมาล่าสุด
พูดผิดพูดถูก
มาล่าสุดคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์
อือหือ
นะพี่วินมอเตอร์ไซค์ซักแก้หนึ่งหนึ่งสองชาวบ้านเนี่ยผมได้อะไร นะซักไปซักมา คุณน้ำเต็มแก้ว
<laughs>
หนึ่งเดียวคนนี้อ่าแล้วก็พี่วินเนี่ยทีมข่าว
เออ
TOP NEWS เราตามจูตามตัวเจอแล้วนะฮะ พี่วินมอเตอร์ไซค์คนที่อยู่ในคลิปน่ะนะฮะโหเป็นข่าวที่คนสนใจเยอะมากเนี่ยในคลิปนี้นะพี่วินคนนี้นะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่มีคลิปนี้เป็นไวรัลออกไปเนี่ยโอ้โหคนดูเนี่ยหลายแสนนะผู้สื่อข่าว TOP NEWS ได้ไปพูดคุย นายจตุพรเหลาเพชรฮะ หรือว่าพี่เค วินมอเตอร์ไซค์ พระรามสอง นะ
ผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปถามเลยว่าพี่ผมถามเลย
นี่ที่อยู่ในคลิปนี้ฮะคนนี้ฮะ
พี่แก้หนึ่งสองเนี่ยประชาชนอย่างผมเนี่ยคือ
ค่ะ
เล่าถึงเหตุการณ์นะว่า
คนขับวินอย่างผมเนี่ยก็คือหมายความว่าประชาชนอย่างผมเนี่ย
ตนเองเนี่ย
มันได้อะไรกับกฎหมายหนึ่ง
ก็อยากจะไปสอบถามจริงๆ
พี่ไม่เห็นพูดเลยว่า
ว่าเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
พี่มีนโยบาย
นะ
ที่จะนู่นนี่นั่น
ทำไมต้องแก้
พูดอย่างเดียวเลย
อืม
นะแก้แล้วชาวบ้านอย่างผมไม่เห็นได้อะไรเลยก็เลยสงสัยฮะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองไม่ดี
เดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวเล่าถึง
ไม่ดียังไง
แรงบันดาลใจที่ทำให้ไปสอบถาม
เขาเรียกว่า จะแก้กฎหมายก็ตรงที่ว่าผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปถามเลยว่าพี่ผมถามเลยหน่อยเลย พี่แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประชาชนอย่างผมเนี่ยคือคนขับวินอย่างผมเนี่ยก็คือหมายความว่าประชาชนอย่างผมเนี่ย มันได้อะไรกับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง พี่ไม่เห็นพูดเลยว่า ว่าพี่มีนโยบายที่จะนู่นนี่นั่น แต่พี่จะพูดอย่างเดียวเลย ปฏิรูปหนึ่งหนึ่งสองแก้หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองไม่ดีไม่ดียังไงเพื่อการอะไรเขาเรียกว่า จะแก้กฎหมายก็ตรงที่ว่าใครแจ้งความก็ได้ผมก็เลยบอกว่า อ้าว เป็นกฎหมายเนี้ยมันเป็นกฎหมายแค่แจ้งความว่า เขาเป็นประมุขอะประมุขของแผ่นดินอะ คือมันก็มีก็ถูกอยู่แล้วหนึ่งสองก็ต้องปกป้องอะผมรักสถาบันผมก็ต้องไปแจ้งจับคุณเลย
อืม
คุณจะแจ้งจับผมก็ได้ถ้าเกิดผมทำผิดอะ
อืม
ก็คือเท่าเทียมกันไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าผมจะล้ำไปกว่าคุณหรือว่าคุณจะล้ำไปกว่าผม ถ้าผมด่าในหลวงคุณแจ้งจับผมก็ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็แจ้งมันก็ยุติธรรมอยู่แล้วแต่ถ้าคุณต้นเหตุจริงๆถ้าคุณไม่ไปด่าไม่ไปจับจ้วง ผมไม่แจ้งจับคุณได้ไหมไม่ได้เขาไปแจ้งจับผมได้ไหมไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นจะไปแก้ทำไมอ่ะ กฎหมายดีอยู่แล้วอันนี้คือความคิดผมอ่ะ
อืม
แล้วผมก็ถามคุณธนาธรว่าคุณธนาธรว่า เขาก็พยายามถามคุณธนาธรว่าแก้หนึ่งสองได้อะไรเขาก็พยายามอธิบายว่าเพื่อที่ว่า
อา ๆ
สถาบันกับประชาชนจะได้อยู่ยั่งยืนไปอีกนานผมก็เลยบอกว่าเอ้า และที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนี่ยเราอยู่กันมาแปดเก้าร้อยปีเนี่ยเราก็อยู่กับกษัตริย์มาตลอด
อืม
ไม่นานพออีกเหรอเราก็อยู่กันมาถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม
แล้วจะอยู่ต่อไปอีก ต้องมาเปลี่ยนตรงคุณแก้เนี่ยความคิดผมนะ ถ้าเกิดแก้ได้ดีอ่ะ แก้ไปตั้งแต่ยุคสมัยโคตรพ่อคุณแม่เราแล้ว จริงไหมพี่
ครับ
คือไม่ต้องมารอถึงรุ่นผมหรอกไม่ต้องมารอถึงรุ่นไอเด็กเมื่อวานซืนพวกนี้หรอก
อืม
มันก็รุ่นผมหรือรุ่นก่อนหน้าหรือรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็คงไม่เอา ล้มไปตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเขาก็ล้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดิ เพราะอะไรเพราะที่ล้มไม่ได้เพราะว่าประชาชนเอาแต่พวกนักการเมืองชั่วๆมันไม่เอา ไม่เอาท่านอ่ะ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคุณแก้มันแล้วพอได้ตำแหน่งสสไป ก็เอาไป ประกัน <coughs> พวกกันเองออกมา
อืม นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามกับสื่อสารกับทางคุณธนาธร
อ่าผมพยายามบอกเขาที่ผมบอกว่า
ถามทั้งหมดเลยในนั้นเลย
อ่าที่ผมบอกเด็กนักเรียนอ่ะไอ้ไอ้ไม่ใช่เด็กเรียนพวกที่พ่นกำแพงหรือว่าผู้ทำผิดอ่ะ
ครับ
แล้วก็โวยวายว่าตัวเองไหนบอกไม่จับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผิดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอะไร
อืม
เขาเข้าใจผิดว่าเขาผิดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ที่เขาจับเพราะคุณไปทำลายโบราณสถานหรือว่าคุณไปพ่นสีหรือว่าอะไร
อืมอือ ๆ
อันนั้นเขาถึงจับ
อืม
จงแยกกันก่อน
อืม
ถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งสองเฮียบจริงป่านนี้มึงไม่ได้ จริงไหม คุณไม่ได้ออกมาพูดเยอะๆไม่ได้ไปญาติอย่างนี้หรอก
ครับ
ป่านนี้คุณโดนจับติดคุกหัวโตไปแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนตัดประหารเจ็ดชั่วโคตรไปแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องมายืนเฮลเยอะๆ
คุณธนาธรกับทางทางทาง ผู้สมัครสสในพื้นที่เขาพูดอะไรกับพี่บ้างจังหวะนั้น
เขาบอกว่าผมน้ำไม่เต็มน้ำเต็มแก้ว
อ่ะทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นจังหวะนั้นเขาพูดเต็มๆเขาพูดแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ เขาจะอธิบายให้ผมฟังผมบอกว่า
อ่า อ่าเขาพูดว่าไงอะไรคืออะไรคือสิ่งที่เขาก่อนที่เขาจะพูดว่า
ผมเขาเขาอธิบายเขาจะอธิบายให้ผมฟังว่า
น้ำน้ำไม่เต็มอะไร อ่ะ
เพื่อแก้แก้แก้แล้วเนี่ยเอ้แก้แล้วเนี่ยเพื่อที่ว่ากษัตริย์กับประชาชนจะได้อยู่กันไปอีกนาน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่จริง
อืม
ถ้าเกิดจะอยู่กันไปอีกนานสมัยก่อนไม่ก็มีจดหมายแบบนี้มาอยู่แบบนี้อยู่กับเราก็อยู่กับกษัตริย์มันตั้งเจ็ดแปดร้อยปีแล้วก็ก็อยู่กันมาได้
อืม
ยังไม่นานพออีกเหรอ
อืม
ก็นานนะก็คือจะอยู่ต่อไปอีกก็ก็อยู่ได้นานแสนนานอ่ะ
ครับ
เขาเลยว่าโอ้เขาไม่ฟังเราแล้วล่ะเขาเป็นพวกน้ำเต็มแก้วผมก็เลยว่าคุณก็น้ำเต็มแก้วคุณก็ไม่ฟังผมเหมือนกันสสพื้นที่เนี่ยเขาได้คราวที่แล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้ไม่ทำถนนให้ผมเลย อ่ะไม่อย่างงี้นะถ้าเป็นสากลสสคนเก่าอ่ะ ไอเคยเป็นอดีตประชาธิปัตย์นะ
อ่า
เขายังมาทำถนนให้นะ เขายังเข้ามาคุยเข้ามาเยี่ยมสาธรสากลอะไรของพรรคประชาธิปัตย์เขามาเยี่ยมตลอดแต่นี่เขาไม่ได้เป็นเขาไม่เห็นมาช่วยอะไรเลยเขามุ่งแต่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองแก้หนึ่งหนึ่งสองแก้หนึ่งสองทั้งทั้งที่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถ้าเกิดเขาอ้างความคิดผมนะ
ครับ
ถ้าเขาอ้างว่าจะไปกลั่นแกล้งทางการเมือง ใช่ไหม
อืม
งั้นทุกพรรคก็ต้องโดนเหมือนกันเด
อืม
ถือว่าเท่ากัน
ครับ
เพราะแกล้งพรรคคุณได้เขาต้องแกล้งพรรคอื่นได้
อืม
ก็แก้กันไปแก้กันมาได้
อืม
สมมติแก้แก้เผ็ดกันนะ
อืมอืม
คุณก็แกล้งเขาได้เขาแกล้งคุณก็แก้แต่ไม่เห็นพรรคทางนู้นเขาจะเดือดร้อนเลย เขาไม่เห็นมีใครไปไปแกล้งไป
อืม อืม
ไป แจ้งตำรวจจับเขามาเพราะเขาไม่ได้ไปแตะต้อง
อืม
กฎหมาย ถ้าเขาอยู่ของเขากฎหมายดีๆอยู่แล้วถ้าเราไปแตะต้อง เราก็ต้องผิดกฎหมายแล้วมันมีกฎกติกาบ้านเมืองอยู่แล้วเช่นเดียวกันกับอีกพรรคหนึ่งอ่ะบอกจะเอาเรื่องโทษกรรมงั้นเกิดผมทำผิดกฎหมายผมไปฆ่าคนตายหรือผมไปค้ายาหรือผมไปทำอะไรแล้วผมบอกให้แก้กฎหมายให้ผมหน่อยดิ
อืม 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 อืม
แก้ผมถูกที
อืม
นิรโทษกรรมให้ผมที มันก็ไม่ยุติธรรมกับคน
นี่ฮะพี่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะจตุพรเหลาเพชร
เนี่ยตรงนี้ไม่ทำถนน
มีตัวมีตนจริง ไปจริง
ถ้าเป็น
ใจสั่งมา
ตัวแทนหมู่บ้านเลยนะคะ
ไปด้วยใจแล้วก็ไปถามด้วยสามัญสำนึกด้วยข้อมูลข่าวสารที่ตนเองมีนี่แหละ
<chuckles> ค่ะ
นะ โอ้โหแล้วแกอธิบายได้เป็นฉาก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 เลยนะ โอ้โหนี่สุดยอดเลยพี่พี่วินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ พี่เค
ท่านผู้ชมลองนึกดู ถ้าเกิดว่า คนที่มีหัวใจแบบคุณจตุพรเนี่ย
ค่ะ
ไม่นิ่งเฉยอะ
อืม
แล้วตั้งคำถามอะ ใช้สิทธิ์ของประชาชนในการออกมาตั้งคำถามแบบนี้
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น ไอ้ที่เสียงดังๆในโลกออนไลน์ กับเสียงของคนที่มีตัวตนจริงๆเนี่ย ให้มันรู้ว่า เสียงไหนมันจะมีพลังมากกว่ากัน
ค่ะ
นะโอ้โหพี่จตุพรคลิปนี้นี่คนเข้าไปดูเยอะมาก
ค่ะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยแสดงความเห็นชื่นชม พูดแทนใจไปหมดแล้วอย่างนี้บางคนนะ
อืมใช่
ที่บอกนะนี่แล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงโดยที่ไม่ได้เซตนะ
ค่ะ ใช่
แล้วมันเห็นทุกอย่างไง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะที่เป็นไฮไลท์
อ่าเดี๋ยวนิดนึงครับนิดหนึ่ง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 ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กันมาแปดพี่ครับพี่ผมถามเลยหน่อยเลย
ครับ
สองเนี่ยแก้แล้วเนี่ยพวกผมอะขับวินอะพวกผมได้อะไรครับ
มันไม่ใช่แก้ไขเนี่ยคือตอนนี้มันใช้กฎหมายแบบไม่
กลั่นแกล้งทางการเมือง
ได้กันแก้กัน
มันกลั่นแกล้งยังไงครับ
ไม่อันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่านโยบายตั้งแต่ไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหมมีคนไปใช้สเปซสปะไปหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เขาไปลบหลู่สถาบันเขาก็ต้องใช้ดิพี่
ไม่ใช่คนแจ้งไงคนแจ้ง
คนแจ้งก็พี่สมมติพี่ด่าสถาบันผมไม่ชอบผมรักสถาบันผมก็ต้องไปแจ้งก็ถูกแล้ว
ไม่มันก็เลยเกิดการกลั่นแกล้งกัน
มันกลั่นแกล้งไม่ได้หรอกครับถ้าพี่ไม่ด่า
อ่า ไม่เพราะฉะนั้นเราต้องเอา
อย่างผมเนี่ยเกิดมาสี่สิบเจ็ดปีผมยังไม่เคยโดนข้อหาคดีทางไอ้ไรหนึ่งหนึ่งสองเลย
อ่า
ผมอยากถามพี่อย่างเดียวว่าหนึ่งหนึ่งสองแก้แล้วประชาชนตามดำอย่างพวกผมเนี่ยได้อะไร
อ่ามีมีมี
แค่นั้นเอง พี่คราวที่แล้วพี่อยู่ได้อยู่ในสภาผมไม่เห็นพี่พูดแก้ปัญหาประชาชนเลยพี่พูดแต่แก้หนึ่งหนึ่งสองแก้หนึ่งหนึ่งสอง เออทำไมแค่ไปสนับสนุนม็อบ
มีหลายอย่าง
ไปสนับสนุนม็อบพอม็อบเข้ามาโวยเขาไม่ได้โดนจับคดีหนึ่งสองเขาโดนจับเพราะคดีไปพ่นสีบ้างไปด่าคนนู้นด่าคนนี้สมมติผมไม่ด่าพ่อแม่พี่พี่จะโกรธปะล่ะพี่ก็ต้องแจ้งจับผมก็แบบเดียวกัน
ไม่แต่ผมเป็นคนแจ้งไง
ก็ใช่ไงอ้าวแล้วสถาบันมันอยู่มันผู้นำไง
ใช่ใช่
ผู้นำประเทศประมุขอะ
เราให้สำนักไงเราให้สำนักงาน
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ผมอยากรู้แค่นี้ว่าจะไปแก้แล้วได้อะไร
เออ
ผมฝากไว้พวกพี่คิดฝากคุณธนาธรด้วย
ได้ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ว่าแก้แล้วได้อะไรเท่านั้นเองอยากรู้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลองคุยกันได้เลย
ฟังได้ไหมพี่ฟังผมได้ไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เล่าอีกทีพี่ ผมคิดว่าวันนี้ต้องยอมรับความจริง
อ่ายอมรับครับ
เนาะว่าการปฏิรูปสถาบันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ ครับ
เนาะดังนั้นเนี่ยเราเดี๋ยว
สัตว์ปัดเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ขอขอ
อ่า
ฟัง
ขอผม
อ่าได้
ฟังฟัง
พูดได้ไหม
ได้ได้
คนละรอบ
ผมคิดว่าการจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ยั่งยืนอย่างสถาพรในประเทศไทย
ครับ ครับ
ต้องทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เหนือการเมือง
อ่าเดี๋ยวนิดนึงครับนิดหนึ่ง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 ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กันมาแปดเก้าร้อยปีเนี่ย
นะ ครับ ครับ
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมอยู่นี่ไม่ยังไม่ยั่งยืนพออีกครับ
อะไรครับ
แปดเก้าร้อยปีเนี่ยสมัยสุโขทัย
พี่ก็ดูสิพี่ก็ดูสิพี่ไม่ต้องฟังอะไรมากพี่ลองเข้าไปดูกันเลย
ไม่เกี่ยวคือ
ไม่เกี่ยวทำไมพี่ต้องรับฟัง
ก็ผมรักสถาบันผมรักสถาบันสถาบันช่วยผมผมไม่เห็นพวกพี่มาช่วยอะไรผมเลยสถาบันลงมาช่วยอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ก็ พี่ลองดูแล้วกัน
พวกคุณแก้แล้วว่าจะแก้หนึ่งสองแก้หนึ่งสองคุณไม่บอกนโยบายแบบว่าเฮ้ยผมเป็นนโยบายผมเป็นนักการเมืองปุ๊บผมจะเข้าไปผมจะไปช่วยรัฐบาลแบบนี้ผมจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่คุณจะต้องจ้องเดี๋ยวจะแก้หนึ่งสองอันนี้เป็นข้ออ้างความจริงแล้วเนี่ยอย่างช้างป่วยก็ดีไอ้นู่นก็ดีคุณโจมตีแต่อะไรก็ไม่รู้
นี่พี่ พี่ พี่
แต่คุณไม่เคยคิดเลยว่า
อันนั้นพี่เอา fake news มาละ
ไม่เป็นไรผมว่า
ไม่ fake news ครับเรื่องจริง
พี่เขาน้ำเต็มแก้วแล้ว เขาไม่ฟังแล้ว
ผมฟัง
น้ำเขาเต็มแก้วแล้ว
ผมอยากจะฝากพวกพี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ฟังได้ไงจะพูดยังไม่ให้พูดเลย
ฝากพี่ ผมฝากพี่ไว้อะว่าเข้าไปในสภาแล้วเนี่ย
น้ำเขาเต็มแก้วแล้วปล่อยเขาดีกว่าเนาะ
พวกพี่ก็น้ำเต็มแก้วเหมือนกันพี่จ้องแต่จะล้มล้างสถาบัน
เข้าใจผิดแล้วครับเข้าใจผิดแล้วครับ
แล้วพี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากไปฮะ เป็น เป็นเหมือน ขี่มอเตอร์ไซค์มาถามแล้วของพะรุงพะรังเต็มเลยนะ
เออ ไปทำบุญมาไปทำบุญมา
คือแบบอยู่ในชีวิตประจำวันเลยอ่ะ
ใช่
พี่สบายย่ามพระมาด้วยนะ
<chuckles>
ผมจะเรียนแบบพี่แล้วผมประทับใจจะไปหามาใช้บ้าง
เนี่ย ค่ะ มงไม่ลงจะงงมาก ถ้าเป็นนางงามนะ
ถูกว่าน้ำเต็มแก้วนะผู้คนก็น้ำเต็มแก้วเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
จ้องจะล้มสถาบัน
โอ้โฮ
แล้วช้างป่วยผู้คุณอภิปรายเรื่องช้างป่วย
ค่ะ
นะ ทางก้าวไกลบอกโอ้ย fake news fake news อะไรของจริงนะของจริงคุณพูดจริงๆ
เออ
จะดูคลิปเต็มไหมล่ะนะคุณพูดจริงๆแต่คุณไม่ได้บอกว่าจะตัดงบไงแต่คุณโจมตีจริงๆด้อยค่าจริงว่าเป็นงบช้างป่วยคุณต้องยอมรับก่อนนะ
เปิดหลายรอบแล้วนะ ค่ะ
ถ้าไม่งั้น ไม่ดิ้นออกมาชี้แจงกันอุตลุดหรอกนะ
ค่ะ
แต่นี่คือปรากฏการณ์นะคลิปนี้ยกให้เป็นปรากฏการณ์เลยก็เลยเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะตอนท้าย ที่พี่เขา กระชับย่ามฟบขี่มอเตอร์ไซค์ปั๊บ พวกคุณก็น้ำเต็มแก้วจ้องล้มล้างสถาบันบลึ้ง
หล่อมาก พี่หล่อมากค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณธนาธรก็
เออ
เดินไป
ฟินที่พระรามสองนะคะ
เออพระรามสองพระรามสอง
ค่ะ
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์พี่เขาหน่อยนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาการหาเสียงเลือกตั้งก็แน่นอนจากนี้ไปก็ทุกสุดสัปดาห์นะฮะหาเสียงกันอย่างเข้มข้นหรือว่าทุกวันแหละฮะทุกวันหาเสียงกันอย่างเข้มข้นคึกคักนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็
อืม
คลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นที่ฮือฮามากในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือคลิปของพี่วินนะฮะ
อืม
พี่วินชื่ออะไรยังไม่ทราบเลยนะฮะ ที่ไปถามคุณณัชชาแล้วก็ถามคุณคือถามคุณณัชชาก่อนนะครับถามคุณณัชชาก่อนว่าเอ๊ะคุณแก้พรรคคุณเนี่ยจ้องแต่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแล้วประชาชนได้อะไร
อืม
นะฮะและประชาชนได้อะไรนะครับคุณณัชชาก็ ตอบไม่ค่อยได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ธนาธรก็เข้ามาช่วยตอบนะฮะก็มีการ ชี้แจงโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาที่สุดแล้วก็จบลงตรงที่คุณธนาธรบอกคุณณัชชาว่า ปล่อยเพื่อปล่อยเพื่อเขาน้ำเต็มแก้วแล้ว
เออเออ
อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ฮือฮามากนะฮะยังมีอีกนะท่านผู้ชมฮะล่าสุดนะฮะล่าสุดทาง สตรีทฮีโร่ วี สาม เพจนะฮะ เขาได้ลงคลิป ของ TikTok ท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงบ้างนะฮะ เป็นผู้หญิงนะครับกำลังกำลัง ชี้แจงหรือว่าคล้ายๆกับคุณ คุณพี่วินเนี่ยแหละฮะโต้เถียงผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ที่มาหาเสียงนะครับแล้วก็คุณป้าท่านนี้พูดเหมือนอย่างพี่วินเป๊ะเลยนะฮะ
อืม
บอกว่าแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและประชาชนได้อะไรถ้าประเทศไทยไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองชมคลิปนี้ดูนะฮะ
ไป
ครับ
ไปอยู่ไหนไปเลยถ้าแกมาตราหนึ่งสอง
ครับแต่จำเป็นอย่างยิ่งครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับสามารถอยู่ร่วมกันกับ
หาย อยู่ร่วมกันได้เราอยู่มาที่อยู่เป็น
พี่น้อง ครับ
ที่อยู่มาจากแผ่นดินไทยเนี่ยเพราะพระมหากษัตริย์เหรอที่ได้อยู่จะเป็นแผ่นดิน
ครับ ครับ ใช่ครับและ
แต่สมัยสุโขทัยพระมหากษัตริย์ไป
ใช่ครับและด้วยเหตุนี้ครับเพราะว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราต้องทำให้กฎหมาย
หนึ่งสอง
ที่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือ
หนึ่งสองพระมหากษัตริย์
กลั่นแกล้ง นะครับ
ได้เพราะพระมหากษัตริย์
ครับ
ไม่ขาดพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่นะ
ครับ
ประเทศไทยจะลุกเป็นไฟ
ครับ
ถ้าฝ่ายไหนมีปกครองประเทศฝ่ายนั้น
ครับ แนวทางของ
ตายฝ่ายฝ่ายชั่วออกไปรบรานแต่ถ้าฝ่ายชั่ว
พรรคก้าวไกลก็คือเราต้องการให้สถาบันกษัตริย์
ขึ้นไปดันถ้าฝ่ายชั่วขึ้นไปปกครองประเทศ
นะครับ สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีเกียรติ
ถ้าฝ่ายชั่วขึ้นไปปกครองประเทศ
ครับ ครับ
ตายหมดประเทศไทย
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่น้อง
เราน่าจะมี
ประเทศไทยอยู่ได้เพราะมาตราหนึ่ง
จุดยืนทางการเมืองที่ว่าครับ
ประเทศไทยถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
ครับ ครับ
รับรอง
ครับเพราะฉะนั้นสถาบัน
รับรองบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นสถาบันกษัตริย์จะดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ไม่ได้ นี่นี่
นะครับ
ทุกคนพระมหาอยู่ได้พระมหากษัตริย์
ครับ
แต่คุณมาเข้าไปในสภาไม่แก้แต่มาตราหนึ่งสองประชาชนช่วยอะไรประชาชนบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรประชาชนเลยพระมหากษัตริย์เท่านั้น
ครับผม ครับงั้นขออนุญาตฝากใบแผ่นพับของพรรคก้าวไกลพิจารณาเรื่องประเด็นปากท้องดีนะครับสวัสดิการของพรรคก้าวไกลเอาไว้ให้คุณพี่พิจารณาครับผม
ยังไม่ฝากอีก คุณป้าเขาก็ไม่รับนะฮะ
ครับแต่จำเป็นอย่างยิ่งครับมาตราหนึ่ง
คุณป้าเขาก็ไม่รับ เขาบอกเลยนะฮะว่าพวกคุณเวลาเข้าไปในสภาเนี่ย
นี่นะครับ
ไม่เห็นทำอะไรเพื่อประชาชนเลยนะฮะเอาแต่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
อืม
ถ้าประเทศนี้ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศเนี่ยจะลุกเป็นไฟ
อืม
นี่ คุณป้าถึงขนาดจอดเลยนะฮะ
ด้วยเหตุนี้ครับเพราะว่าเราปกครองในระบอบ
จอดรถ แล้วก็โต้เถียงนะฮะ
ใช่
คุณป้าเนี่ยอารมณ์เนี่ยอารมณ์เดือดกว่าพี่วินนิดนึง
ฝั่งนู้นใช้โทรโข่งด้วยนะ ใช่
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
ป้านี่ไม่มีโทรโข่งนะฝั่งนู้นใช้โทรโข่งนะ
ใช่ นี่ฮะ อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งที่ไปตะโกนด่า
โอ้
แกนนำพรรคเพื่อไทยในวันที่ไปสมัครสสบัญชีรายชื่อนะครับแต่ว่าท่านเนี่ยทาง TOP NEWS ได้ไปพูดคุยมานะฮะชื่อพี่
อืม
นพรุตวรชิตาวุฒิกุลนะครับเป็นอดีตคนเสื้อแดงที่เคยติดคุกเพราะว่าไปบุกบ้านป่าเปรมนะฮะ
อืม
ติดคุกร่วมกันกับณัฐวุฒินะครับ แล้วก็ออกมานี่นะฮะ ออกมาก็ไปวันนั้นก็ไปตะโกนว่า อย่างชนิดที่เฮ้ย ทุกคนก็งงหมด
อืม
ว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะฮะ และจากวันนี้นะฮะก็ไปสอบถามอ๋อเคยติดคุกแล้วก็ไม่ได้รับการดูดำดูดีนะฮะจากใครเลยนะครับ วันก่อน คุณนพรุตเนี่ยไปจัดกิจกรรมหน้าเรือนจำคลองเปรมครับ จำลองแพขนาดเล็กและก็มีตัวแพะนอนอยู่บนแพ ที่ลอยในกระมังเพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงออกว่าพรรคเพื่อไทยปล่อยลอยแพคนเสื้อแดง นะครับ วันนี้วันนั้นนะฮะวันที่ไปจัดกิจกรรมหน้าเรือนจำคลองเปรมเพราะว่าตัวเองเคยติดคุกที่นี่นะครับ แล้วคุณนพรุตก็บอกว่าเลิกเชื่อเลิกรักพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะติดคุกฟรีไม่มีใครดูดำดูดีนะครับไม่มีใครมาเยี่ยมไม่มีแม้แต่ข้าวแดงแกงห่อสักชุดนะครับ แพทองธารเป็นใครเศรษฐาเป็นใครมานั่งกินข้าวกับชาวนาครั้งเดียวจะมาร่วมอุดมการณ์เลยหรือพอได้แล้วเลิกเอาประชาธิปไตยจอมปลอมมาพูดได้แล้ว
อืม
บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ตัวเองไม่เคยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพรรคเพื่อไทยวันนี้มีแต่เชิดชูมิตรเทียมมิตรแท้ตายหมด มิตรแท้ติดคุกหมด พอได้แล้วหยุดได้แล้วประชาชนต้องตาสว่างทั้งแผ่นดินวันนี้ผมเอาแพะมาลอยแพต้องการสื่อให้รู้ว่าพวกผมเป็นแพะที่ถูกลอยแพถูกปล่อยให้ลอยไปตามสายลมถูกเทไม่มีประโยชน์แล้วคนที่มีประโยชน์เป็นพวกเผด็จการที่มาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดแลนด์สไลด์ นะแพทองทางเศรษฐาจะมาเสวยสุขบนคราบน้ำตาน้ำตาของคนที่สูญเสียต้องติดคุกต้องตายในสถานการณ์ต่อสู้พวกคุณไม่เคยติดคุกไม่รู้ว่าฝากไปบอกทักษิณด้วยคนที่ออกมาเพราะลำบากอัดอั้นตันใจต้องติดคุกฟรีขาดการเหลียวแลนะ แพทองธารต้องรู้ก่อนจะมาเสวยสุขมาเป็นแคนดิเดตนายกว่ามีหลายคนต้องติดคุกต้องสูญเสียนะฮะนี่ครับ วันนั้นก็ไปจัดกิจกรรมคนเดียวเลย
อืมอืม
คนเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ท่าทางเนี่ยคุณนพรุตจะไม่หยุดด้วยนะฮะ
วะ ใช่
จะไม่หยุด เพราะว่า พูดตรงๆก็คือพี่เขาเจ็บแค้นมาก
อืม
เจ็บแค้นมากที่ ท่านผู้ชมคิดดูนะคนติดคุกสองปีกว่า ไม่มีใครมาเยี่ยม
อืม
นะหมายถึงว่าไม่มีใครนี่หมายถึงว่าไม่มีไม่มีคนที่เคยร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ที่เคยต่อสู้มาด้วยกันมาเยี่ยม
อืม
นะ
คนที่โดนแบบ พี่นพรุตเนี่ยมีอีกนะเพียงแต่ไม่ได้ออกมา
ใช่ ใช่
แล้วเราก็ไม่รู้ก็ใครที่ดูวันที่มีการถ่ายทอดวันรับสมัครเนี่ยเราเห็นพี่คนนี้เนี่ยเราก็นึกว่าคงเป็นฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
เออใช่
ฝั่งตรงข้ามที่ไม่ชอบอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
แต่ที่ไหนได้ คนฝั่งเดียวกันเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนนี้ฝั่งเดียวกันเนี่ยแล้วเขาถูกกระทำแบบนี้ เขาถึงเจ็บแค้นเนี่ยฮะ มาคนเดียวเขายังมาเลยเห็นไหมฮะ
ก็ถือว่าตอนนี้มีคน อดีตคนเสื้อแดงที่ตาสว่าง
อืม
หรือเราเรียกว่าอดีตคนเสื้อแดงที่กลับใจนะครับ คือรู้เช่นเห็นชาตินะคนที่เคยร่วมอุดมการณ์พรรคการเมืองที่เคยเกื้อหนุนนะฮะ ก็รู้จริงๆแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คนเสื้อแดงที่ตาสว่างกลับใจเนี่ยท่านผู้ชมฮะมีทุกจังหวัดนะ
อืม
มีทุกจังหวัดอย่างล่าสุดที่อุดรธานีนะครับ ที่อุดรธานีที่ศูนย์ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเขตห้าที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณมานิตอินอัมคาผู้สมัครเลือกตั้งสสเขตห้าอุดรธานีพรรครวมไทยสร้างชาติก็จัดปราศัยหาเสียงเลือกตั้งโดยมีคุณสฤษดิ์เดชธนาวุฒิผอ.เลือกตั้งนะครับ มาช่วยนะครับ แล้วก็คุณมานิต ผู้สมัครรับเลือกตั้งเขตห้าอุดรธานีก็พูดช่วงหนึ่งบนเวทีนะครับเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่นมานานหลายปีเกิดที่นี่เรียนที่นี่โตที่นี่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองมาแล้วหลายพรรคเป็นสมาชิกอบจมาเกือบสิบสี่ปีร่วมต่อสู้ประชาธิปไตยมาตลอดเคยเข้าร่วมกับเสื้อแดงในการชุมนุมครั้งใหญ่หลายๆครั้งทั้งในอุดรและกรุงเทพจนได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจเคยถูกยิงด้วยกระสุนยางแต่ก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้แต่ไม่ได้รับการเหลียวแลไม่มีการเข้ามาดูแลในวันที่เราหมดประโยชน์ไง วันนี้จึงเลือกเปลี่ยนมาลงสมัครในนามพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อสนับสนุนให้ลุงตู่ได้ทำงานต่อไปเพราะตลอดแปดปีเราเห็นแล้วว่ามีผลงานมากขนาดไหนพัฒนาขึ้นมามากขนาดไหนโดยเฉพาะถนนหนทางในโซนบ้านเรานี่แหละทุกโครงการใหญ่ๆดีๆส่วนใหญ่เกิดขึ้นในห้วงที่ลุงตู่บริหารบ้านเมือง
อืมอืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ
ผมเตรียมกับพี่น้องก่อน ผมจะปราศัยเป็นกลอน
นี่ก็เป็นเสื้อแดงอีกคนหนึ่ง
ที่กลับใจ
ที่กลับใจ
ตาสว่าง
แต่ยังไม่นับกลุ่มของคุณอานนท์แสนน่านนะ
ใช่
อันนั้นกลุ่มใหญ่เลย
และคนมาฟังไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชมดูเนี่ย
บาทเท้าเฮือ
เห็นไหมฮะ
แจ้งเกียนเห็นให้เกียนแจเด้อพี่น้อง
จะว่าไปแล้วเนี่ยคุณมานิตก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นักการเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งโดดเด่นนะแต่ยังมีคนมาฟังเขาเนี่ยมากมายเห็นไหมฮะ
อืมอืม
คุณแม่บ้านหน่อยนะครับคุณแม่บ้านหน่อย
สิ่งที่คนพวกนี้พูดเนี่ยต้องฟังนะเพราะว่าเขาผ่านมาแล้ว
อืมอืม
นะเขาผ่านมาแล้ว